เสียงดีมากๆ ถ้าเทียบกับราคาไม่ถึง ห้าพัน บาท และฟีเจอร์จัดเต็มมาก เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันหมดเลย นี่คือลำโพงจากโลกอนาคต Edifier QD สามสิบห้า ปึ้งโยนให้ดู โอ้โห นี่นะครับโอ้โหสวยมาก ในนี้นะครับ มีอะไรมาให้บ้าง สติกเกอร์นะครับ Accessory ที่เช็ด มี AUX นะครับ ยู เอส บี เอ นะครับ สายไฟมาให้ โอ้โห นี่คือสายไฟ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ หวังมากว่ามันจะมีแบตในตัว มันไม่มีแบตครับ นี่ข้อเสียเดียวเลยที่ผมหวังไว้ แต่ที่เหลือมันดีมาก ตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าดีไซเนอร์ของผมเดินมาเห็นนะ ครั้งแรกนะ ไม่บอกว่าอะไรเลยนะครับบอกเฮ้ยทำไมลำโพงสวยจังเลย นี่ฮะ นี่ดูซะก่อน เหมือนคล้ายๆกับเป็นคอนเทนเนอร์ แต่เปิดมานี่โคตร futuristic มาที่ตูดก็ยังเป็นคอนเทนเนอร์อยู่ ด้านนี้นะครับหืมนี่ดู สามสิบห้า วัตต์ด้วย เดี๋ยวบอกคืออะไร เริ่มจากการที่ชาร์จแบตที่ตูดแบบนี้นะ หลังจากชาร์จแบตแล้วนะ ต้องเปิดข้างหลังนิดนึง โอ้โห ในตลาดมันไม่มีอะไรคล้ายอย่างนี้มาก่อน ปุ่มข้างๆมีอะไร ตอนเราเปิดแล้วเนี่ย เราสามารถ on on off ได้ครับ กดค้างนะ off นี่ครับเปิด on นี่เวลาเปิด on อย่างนี้ มันจะมีปุ่มปรับโหมด ข้างล่างปุ่มนี้เป็นปุ่ม light effect นี่ผมหมุนให้ดู นี่ปุ่มลดแสงนะ แล้วผมกดลงไปเนี่ย มันเปลี่ยนแสง นี่ฮะ ดูนะ เปลี่ยนโหมดไฟนะครับ นี่ เห็นไหมมีหลายโหมดมาก นี่ดู โอ้โห ชอบว่ะ โหมดนี้เจ๋งมากเลยอะ ตัวเนี้ยมันประหลาดมากนะฮะ ตรงที่ว่ามัน future proof นะ ไม่ค่อยเห็นลำโพงแบบนี้นะครับ ที่รองรับ แอล ดี เอ ซี เป็น High Res Audio นะ มันไม่ใช่แค่นั้น ในนี้นะ ในนี้มันมี Digital Amplifier แล้วก็ ดี เอส พี Chipset ในนี้เลย ตัวเนี้ยแรงขับเสียงลำโพงเนี่ยสูงสุด สี่สิบ วัตต์ ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูดอกลำโพงลำโพงนะฮะ กดปุ่มข้างๆนะครับ ก็เป็นพวก AUX เป็นบลูทูธง่ายทีเดียว จะเชื่อม device ใหม่เนี่ยก็กดไปเจอครับบลูทูธกระพริบกระพริบแล้วก็ต่อง่ายๆเลยครับ ลองฟังก่อนเลยดีกว่า
Yo, you sweet life, phantom, phantom.
All my life.
อยู่กับฉันไปนานๆเธอคือท่วงทำนองที่อ่อนหวานเรื่องที่ดูแลเธอและมันเป็นใครเนาะ
ทำไม่จับ
Thing that makes us feel alive.
This heart, then you got it. Turns out that it wasn't what you wanted. Young, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid.
เดี๋ยวมาลองเพลงร็อกบ้างนะฮะว่าเสียงมันจะแตกหรือเปล่า
Like I did yesterday.
มันก็มีซับบูเฟอร์ในตัวนะเนี่ยข้างหลังเนี่ยโหลมออกเลยเวลาเล่น
I do this for,
ว้าว
I do this for my mother, who's finally clean, no longer.
ผมว่าเสียงกลางดีนะ แต่เวลาที่มันอะไรเพลงกระหึ่มกระหึ่มเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าเกินตัวนะครับ ผมว่าผ่านเลยนะ คุณภาพเพลงจากราคาเท่านี้นะ ผมให้ แปดจุดห้า เต็ม สิบ นี่คือความเห็นนะ ยังไม่ได้ burn ไม่ได้เลยนะ และฟีเจอร์มีอีก มันคือลำโพงบลูทูธ Ambient Light แล้วก็มี GaN charger ด้วย บอกหรือยัง เพิ่งมาบอกตอนนี้เคยมีเหรอลำโพงบลูทูธที่เป็น GaN charger ที่ชาร์จเร็วได้ด้วย ปกติเคยเห็นที่แบบเสียบไฟได้หน่อยแต่คือนี่ดูเป็น GaN charger ได้สมมติห้องเรามีปลั๊กอันเดียวเนี่ยจิ้มปลั๊กอันนี้เป็นลำโพงแล้วเราก็สามารถชาร์จมือถือชาร์จอะไรผ่านตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะ GaN charger ชาร์จออกไปเป็น dock อะไรต่างๆที่ชาร์จมือถือบนนี้ได้อีกทันที ช่อง ยู เอส บี ซี สามารถชาร์จได้ สาม สามสิบห้า วัตต์ max ยู เอส บี A ก็ สิบแปด วัตต์ max ครับ ยู เอส บี C ก็มีกับ ยู เอส บี A นะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นอย่างนี้ ห้องเล็กๆ มีปลั๊กเดียวเหมาะมากเลยไงลำโพงปุ๊บ แล้วก็แบบเนี้ยดูสิ วางของข้างบนได้ ผมก็เนี่ยวางนู่นวางนี่ได้ ข้างบนนี่แข็งแรงมาก มันไม่ใช่กิ๊กก็เออวัสดุนี่คือหนึ่งบอกดี material เนี่ยดีไซน์ผมให้ แปดจุดเก้า เต็ม สิบ เลย ความแข็งแกร่งเนี่ย เก้าจุดสาม เลยที่ผมรู้สึก feeling นะเนี่ยดูดิ มันไม่ใช่ลำโพงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะนี่มันคือแบบ solid มาก build quality นี่คือ เก้าจุดสาม เต็ม สิบ ผมรู้สึกมันดีมาก ขอนี้ลอง drop นะฮะท่านี้แล้วกัน อย่าทำเองนะฮะที่ทำให้ดู เห็นไหมมัน solid มาก มันไม่กิ้งกิ้งข้างในหลุดเลย มันแบบ เห็นป่ะ นี่คือ solid มาก ตรงนี้จะเป็น Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ปรับตรงนี้เลย ถ้าเราเชื่อม Bluetooth อยู่นะ เราจะเอาช่อง เอ ยู เอ็กซ์ มาใส่ สมมติเราต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ต่ออะไรพวกนี้นะครับ เราต่อบลูทูธอยู่นะ อีกอันนึงอาจจะต่อคอมพิวเตอร์ เรากดปุ่มเดียวข้างๆปุ๊บ มันไปลำโพงคอมเลย กดอีกทีนึงมันก็เชื่อมบลูทูธอีกทีนึงนะครับ หรือแตะอีกทีนึงมันก็ play ละ
Made me one of the greatest. I know it kills you inside.
มีเวลามีนาฬิกานะครับ ก็ครบทีเดียวนี่ ปิดแสงได้หรี่แสงได้ไม่ต้องห่วงครับ ถ้ามันกลัวสว่างไปตอนกลางคืน เห็นไหมปรับได้เนี่ยผมปรับตรงนี้ข้างๆเลย สามารถตั้งค่าผ่านแอป Edifier Connect ได้ เวลาต่อกับแอปแล้วนะ มันสามารถปรับไฟได้ลึกซึ้งมาก และยังสามารถปรับให้มันเต้นตามจังหวะเพลงได้ด้วย มันอยู่ในแอปเลยไปลองเล่นดู เขามีใบนี้มาให้ด้วยนะนี่เห็นไหมเอาคอมมาต่อเจ้าเครื่องนี้ iPad iPhone ชาร์จพร้อมกันได้เลย ต่อ แอล แดก ได้นะครับ ใครมีพวก Hi-Res Audio นะ เล่นได้ผ่านตรงนี้เลย เสียงก็จะดีขึ้นอีกนิด น้ำหนักประมาณ สองจุดหก กิโล ใช้บลูทูธ ห้าจุดสาม ต่อเร็ว Connect เร็วไม่ต้องห่วง เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ผมไกลได้ สิบ เมตร ถ้าไม่มีอะไรกั้นนะ ก็นี่คือเป็นง่ายๆนะครับ เป็นรีวิวสั้นๆ ให้ดูว่าตัวนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมแนะนำและที่ผมชอบนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้โหมดไอ้ตัวนี้ผมเอามาตั้งนี่ตั้งอย่างนี้ได้ อย่างนี้ก็ได้ มันแข็งแรงไง ตัวนี้ผมถือว่าใช้ได้มากๆนะ ราคาไม่แพงถือมาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันนะฮะ ราคา Flash Sale ตอนนี้นะครับ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ทั้ง Lazada และ Shopee นะ ถ้าซื้อหลังจากนี้อาจจะแพงขึ้นนิดนึง และยังมี Voucher อีก ห้าร้อย บาท มี Flash Sale นะ และมีลดอีก ห้าร้อย บาทนะฮะ ไปลองดูกัน happy ทีเดียวตัวนี้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก Edifier ดีและโดนหลายตัวแล้ว Edifier พี่เขากำลังมา Edifier ไม่ธรรมดา เพราะว่าเราอยู่ในปาร์ตี้
ร้อนดังมีไฟเออร์
<laughs> อยู่ในปาร์ตี้ Edifier ปึ้ง